เมื่อเสียง เสียงบินเริ่มคำราม เมื่อเสียงเขียงเริ่มคำลนใจคนก็เริ่มคำราม น้อมนำสายตาของแขก ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน มาในงานทำบุญ กระดูกให้แก่ตาพุทธวันนิต บ้านหนองหิน ในสายตาของคนหรือ ในสายตาของบรรณกัก ได้มาพบ ได้มาเห็นถือว่าเป็นบุญตา ในความสมัครสมานสามัคคี ของพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยอีสาน บ้านหนองหินจังหวัดร้อยเอ็ด ถือว่าเป็นความรักสมัครสมานสามัคคี คงเป็นบุญยิ่งแล้วของตาพุทธ ดวงวิญญาณ มาดแม้นว่ามีจริง จงมาได้รับรู้รับทราบได้เห็นว่า กันนี้ลูกหลาน มันสมองสองมือ เสียงเขียง เยี่ยมนะฮะ วันนี้ได้รับเกียรติจากหมอ คุณหมอ
ครับผม
แนะนำตัวเองหน่อยสิ
ครับผมหมอนวดครับหมอเจ็บครับ
มาตั้งใจมางานนี้โดยเฉพาะ
ครับสองวันไม่รับงานครับ
สองวันไม่รับงานนะฮะโอ้คงเป็นบุญกุศล ขอให้อำนาจนะฮะน้ำจิตน้ำใจของผู้ ที่มารับรู้และรับทราบได้รับรู้ว่าคุณหมอวันนี้สละเป็นวันที่สองที่สาม น้องนางใส่เสื้อสีชมพูสาสวยยิ้มหน่อยค่ะ
ติดต่อได้ค่ะ
อ้าว ติดต่ออะไร อ๋อ <laughs> สนใจติดต่อได้
ติดต่อเลี้ยงวัว
ติดต่อเป็นแฟนได้ เขายังโสดอ่า อ๋อแถวนี้โสดนะฮะสนใจติดต่อได้นะครับ แม่ครัวครับอาหารกำลังอร่อย แม่ครัวหันหน้าทางนี้หน่อย ใส่ยิ้มไปสามสิบยิ้มนี่ ขอทางหน่อยค่ะ โอ้โห บรรยากาศวันนี้เป็นวันดีสีแก่วัน แต่ละคนอากุ๊กยิ้มหน่อยค่ะยิ้มเยอะๆวันนี้นะครับ ลูกหลาน ตาพุธ
มองไม่มองไม่มองไม่
มอ มอไม่มอไม่
เนี่ยแม่พ่อในทีมไม่นึงเหรอเด้อ
โดนศอกไปแล้วสองศอก อ่ายิ้มค่ะยิ้มค่ะลูกหลานของตาพุธนะ สวัสดีค่ะลูกหลานตาพุธนะครับโอเค แม่เลี้ยงใหญ่จากกรุงเทพค่ะวันนี้ วันนี้ วันนี้กะฉีกแบงค์ร้อยไป ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นเนี่ยชอบวันนี้นะฮะฉีกแบงค์ร้อยไป แม่เลี้ยงใหญ่จากหนองหินครับ วันนี้นะครับก็หลั่งไหล น้ำจิตน้ำใจ เออ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพ่อแม่พี่น้องชาวไทยอีสาน จากบ้านหนองหินนะครับ ถือว่า ในสายตาของเมืองเหนือ นะครับได้มาเห็นก็ถือว่าเป็นมงคลนะครับเป็นมงคลยิ่งแล้ว ที่ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมประเพณีชาวไทยอีสาน บ้านหนองหิน สำหรับผ้าผืนนี้มีความหมายยังไงครับ ผ้าผืนนี้ คุณแม่ให้มา แม่แม่ให้มานะครับ คุณคุณอันนี้มีเรื่องจะถอยไป บุญมหากฐินและอุปสมบท นายสลาวุธวันนิช นายกิติศักดิ์คำปลิว และ ธนกรสิริน คุณตัวล็อกคออยู่ไหนอยู่รถยนต์เหรอ